ย้อนกว่าเธอนั้นจะมาเยี่ยมบ้าน ฉันคอยเธอนานแสนนานไม่เห็นเธอนั้น ผ่านมาอีกเลย
เป็นข้อความจากแอดกทมที่บอกว่าบรรยากาศแบบนี้น่าฟังเพลงนี้ทุ่งนางคอยค่ะ ส่วนก่อนหน้านี้รักเธอที่สุดนะคะสาลีคณิษฐาค่ะที่น้องหอยทองแนะนำเอาไว้
มาฟังเพลงให้เพลินเพลินใจ ลูกทุ่งไทยไทยใครใครก็ชื่นชม สำเนียงภาษา เอกลักษณ์น่านิยม รวมจะลงลูกทุ่ง ไทย ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง
เช็ค เช็ค เช็คเรตติ้ง เช็ค เช็ค เช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้ง
สนับสนุนโดย มุ้งหัวม้า คุ้มค่าเหนือกว่าใคร มุ้งคุณภาพจากเนตโต้
หากเธอยังไม่พร้อมมีฉันคนเดียวในหัวใจ เก็บคำว่ารักเอาไว้ ก่อนได้ไหมเธอ หากเธอยัง ไม่มั่นใจหากเธอยัง ไม่แน่ใจ หากเธอยังคิดมีใครนอกจากฉัน ถ้าเป็นการสอบแข่งขัน ฉันก็คงอยากเป็นที่หนึ่ง แต่เรื่องความรักคงไม่ไหว ไม่ขอเป็นที่หนึ่ง หากว่าเธอยังต้องการใคร อยากขอเป็นคนสุดท้ายของเธอจะได้ไหม ตำแหน่งที่หนึ่งชั่วคราวไม่เอาฉันขอคืนกลับไป ขอเป็นที่หนึ่งในใจ ของเธอคนสุดท้ายได้ไหมเธอ บอกกับฉันว่ารักแต่สักพักเธอก็โทรหาใคร บอกว่าเธอจริงใจแต่ไม่เต็ม100%หากว่าเธอ ยังไม่พอยังมีคนที่เฝ้ารอ ฉันก็จะขอรอเธอรักฉันคนเดียว ถ้าเป็นการสอบแข่งขัน ฉันก็คงอยากเป็นที่หนึ่ง แต่เรื่องความรักคงไม่ไหว ไม่ขอเป็นที่หนึ่ง หากว่าเธอยังต้องการใคร อยากขอเป็นคนสุดท้ายของเธอ จะได้ไหม ตำแหน่งที่หนึ่งชั่วคราวไม่เอาฉันขอคืนกลับไป ขอเป็นที่หนึ่งในใจ ของเธอคนสุดท้ายได้ไหมเธอ ถ้าเป็นการสอบแข่งขัน ฉันก็คงอยากเป็นที่หนึ่ง แต่เรื่องความรักคงไม่ไหว ไม่ขอเป็นที่หนึ่ง หากว่าเธอยังต้องการใคร อยากขอเป็นคนสุดท้ายของเธอ จะได้ไหม ตำแหน่งที่หนึ่งชั่วคราวไม่เอาฉันขอคืนกลับไป ขอเป็นที่หนึ่งในใจ ของเธอคนสุดท้ายได้ไหมเธอ
โดนใจไหมล่ะเพลงนี้ ถ้าชอบส่งคะแนนได้นะคะด้วยการพิมพ์รหัส C5 ค่ะ แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยข้อความมาที่ 4264777 นะคะ สร้างเรตติ้งกันหน่อย เป็นงานจากกล้วยสแตมกับเพลงที่ 1 คนสุดท้ายนะคะ ตำแหน่งที่หลายคนใฝ่ฝันมาก เป็นคนสุดท้ายของใครสักคนหนึ่ง เขาจะได้ไม่ต้องมีคนอื่นอีกนะคะ ช่วงนี้เช็คเรตติ้งค่ะ สนับสนุนโดย มุ้งหัวม้าคุ้มค่าเหนือกว่าใคร มุ้งคุณภาพจากเนตโต้ค่ะ ช่วงนี้มุ้งหัวม้าพาซิ่งอยู่นะคะ ให้คุณได้ลุ้นกันทุกสัปดาห์เลยกับมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ารุ่นฟีโน่และสปาร์คนาโนแจกกัน 10 คัน 10 สัปดาห์ แจกกันรายสัปดาห์แบบนี้จะพลาดได้ยังไงคะ รวมมูลค่าแล้วเนี่ยกว่า 400,000 บาททีเดียวค่ะ แจกจริงทุกสัปดาห์ด้วยนะ เพียงเขียนชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของคุณค่ะ บนกระดาษแล้วก็แนบถุงมุ้งหัวม้า ใส่ซองติดสแตมป์ส่งมาที่บริษัทเนโต้เมนูแฟคเจอริ่งจำกัด ตู้ปน50ปนพกระทุ่มแบน 74110 ค่ะ รีบหาซื้อมุ้งหัวม้าตามร้านเครื่องนอนทั่วไปนะคะ เจาะจงเลือกมุ้งหัวม้าที่มีกลิ่นหอมสะอาด มีขนาดใหญ่กว่าใคร และที่สำคัญทำความสะอาดง่ายแห้งเร็วด้วย อย่าลืมนะคะ ถุงมุ้งหัวม้ามีค่า เขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ บนกระดาษแนบถุงมุ้งหัวม้า ส่งมาที่บริษัทเนโต้แมนูแฟคเจอริ่งจำกัด ตู้ปน50ปนพกระทุ่มแบน74110 เพื่อจะลุ้นรับมอเตอร์ไซค์กันง่ายๆเลย ส่งกันด่วนนะคะ หมดเขต 23 กันยายนนี้เท่านั้น จับฉลากครั้งแรก 23 กรกฎาคมนี้แล้วค่ะ ประกาศชื่อผู้โชคดีผ่านทางวิทยุในช่วงรายการ หรือจะไปที่เว็บไซต์ Netto ก็ได้นะคะ www.nettoomfg.com ช้าหมดอดซิ่งไปกับมุ้งหัวม้าค่ะ กับมุ้งหัวม้าคุ้มค่าเหนือกว่าใคร มุ้งคุณภาพจากเนตโต้ เช็ค เช็ค เช็คเรตติ้ง เช็ค เช็ค เช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้ง
สนับสนุนโดย มุ้งหัวม้า คุ้มค่าเหนือกว่าใคร มุ้งคุณภาพจากเนตโต้
คนดีไม่เบ่ง คนเก่งไม่โม้ คนใหญ่โตไม่อวด
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม
วันนี้อยู่ที่ไหนก็สามารถฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้หลากหลาย